สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับอยู่เกม Dead by daylight mobile วันนี้เรากลับมาเยือนเซิร์ฟ Eu กันบ้างนะครับผมหลังจากที่เล่นเซิร์ฟไทยกันไปเนิ่นนาน โอ้โห ด่านนี้ ไม่ได้มาเล่นนานนะครับผมคิดถึงฆาตกรน่าจะเป็น The Trickster หรือเปล่า อยู่ไหนวะเนี่ย เว้ย วิ่งมาให้เขาตีเฉยเลย The Trickster ว่ะไม่ได้เจอนานแล้วตัวเนี้ยเอาจริงไม่ค่อยมีคนเล่นเลยอะแต่ผมว่ามันเก่งเอาเรื่องนะ อุ้ยมี skin ด้วยคนนี้สายเติม เขามี add-on ชิ่งนะครับผมโยนมันจะชิ่ง โอเค Trickster เป็นตัวที่ผมว่าจู๊กจู๊กยากอยู่นะแต่ว่าตัวตัวมันวิ่งช้านะครับผม ถ้าคนเล่นเก่งๆก็แพ้ทางเยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็โดดได้ โดดได้เขาไม่ปาเหรอ ตัวนี้เล่นยากนะครับผม แอล ที แอล ที เล่นยากมากผมต้องไปเล่นตรงไม้ดีกว่ายอม ยอมเสีย เฮ้ยน่าจะได้อยู่โอเคเขาโยนไม่ค่อยแม่นนะครับผม โยนไม่ค่อยแม่นก็ได้อยู่โอ้โห วนไปก่อน Trickster เป็นตัวที่เดินช้ามากนะครับผมอุ้ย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  ผมต้องพับแล้ววะเดี๋ยวรอก่อน พับเลย พับเลย พับไปเลยอุ้ย ไม่ตันว่ะเขาไม่เข้าไม้เฉยเลยผมจะฉีกเอ้ยฉีกไม่ได้เขาไม่พังไม้ โอ้โห โอ้แย่ละ เขาบีบให้ผมไปเล่น แอล ที นะครับผม ตอนนี้คือแย่มาก น่าจะล้มนะ โอ้โหเรียบร้อยบีบมาทางนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมไม่มีไม้เล่น สวยเพื่อนฮิวเลย ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย โอเคแล้วก็จุดโทเทมแป๊บหนึ่งนะครับผม เพื่อนเขาไปโลโอเคโดนแขวนละ ขอจุดโทเทมก่อน perk นี้ผมว่าสำคัญนะ perk จุดโทเทมเนี่ยจะทำให้เราสามารถฮิวได้ตลอดเวลาที่เราต้องการ แต่เราจุดต้องจุดโทเทมนะฆาตกรสามารถพังได้ ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าผมมี borrow borrow time เขาอยู่ไหนวะเนี่ยฆาตกรเฮ้ยเฝ้าอยู่เหรอ วิ่งเลยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้อยู่ตรงนั้นผมได้มาแล้วดึงเลยแล้วกัน ดึงเลยแล้วกันมี borrow เพื่อน โอเค โอ้โหไม่บล็อกนะไม่บล็อก เพื่อนเพื่อน โอ้โหอ่ะเรียบร้อยล้มไปเลยเห็นปะ Trickster ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะ จู๊กยากอยู่นะมันเออนั่นแหละมันจู๊กยาก โอเคผมไปปั่นไฟดีกว่าเพื่อน เพื่อนโดนแขวนสองไปแล้วผมปั่นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเค มาปะเนี่ย เหมือนจะมานี่ไง มาเป็นตัวเลยโอเค รอบตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะมันยาวเกิน ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ้ยไม่เอาว่ะ ไปไหนวะน่าเจอเดอะไวท์โอเคปั่นต่อครับผม เขาไปพังโทเทมผม เอาโทเทมผมจะเสร็จไหมเนี่ยเดอะไวท์ช่วยปั่นหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอเคเสร็จเขาหาเดอะไวท์ <laughs> เขาหาเดอะไวท์ไม่เจอ โอเค ไล่ผมปะ โอเคเขาไม่ไล่ผมนะครับผมผมจะขึ้นไปปั่นไฟเครื่องข้างบนดีกว่า ข้างบนมีหนึ่งเครื่องนะครับผม โอเคเราก็โดดไปตรงนี้แล้วก็นั่งปั่นชิวๆให้เพื่อนเขาจูไป เสร็จแล้วเนี่ยเขาจูกันอยู่ข้างข้างล่างเลยเนี่ยโอ้โห มาผมลงไปดีกว่า มีโทเทมอยู่ตรงนี้อันนึง ผมไปรอช่วยเพื่อนดีกว่าปะเพื่อนน่าจะโดนไล่อยู่ โอเคเพื่อนโดนไล่อยู่ผมรอส่องไฟดีกว่า เขามีต้องแสงหรือเปล่าวะเนี่ยปกติ Trickster มันจะมีต้องต้องแสงนะครับผม ต้องแสงต้องแสง เฮ้ยเพื่อนบนอะไรตรงนั้นมีไม้เหรอโอเคตรงนั้นมีไม้นึกว่าไม่มีอ่ะเรียบร้อย รอส่องเลย รอส่องเลย มา อุ้ยเขาหันหน้าไปอีกทางนึงโอ้โหรู้ดีเกินฆาตกรคนนี้ โอ้ยคิดว่าเขาเห็นผมปะผมจะเนียนนะผมจะเนียนผมจะเนียนเห็นปะอุ้ยเขาหันมาด้วยว่ะ เพราะว่าเขาต้องไม่เห็นผม วิชาพรางตัวเห็นปะ อุ้ยเห็นโอ้โห ก็เห็นผมได้ยังไงนี่ <laughs> ผมไม่เนียนเหรอ ผมไม่เนียนเหรอ โอเคขอไปจุกเด็กเลยแล้วกัน เฮ้ยเขาไปดักผมอ่ะ ขอจุกเด็กเลยเขาต้องพังประตูนะครับผม พังปะ เฮ้ยไม่พังข้ามหน้าต่างเฉยเลยอย่างนี้ก็ได้อีกรอบนึงนะครับผม อย่างนี้ก็ได้อีกรอบนึง อุ้ยโอ้โหกระตุกอะไรเนี่ยโอ้โห ได้อยู่ถ้าเขาไม่พังประตูก็ได้เรื่อยๆครับผม เขาต้องพังประตูนะตรงเนี้ย โอเคพังแล้วแล้วก็วิ่งเลย วิ่งเลยรีบวิ่ง ก็จะลงไปข้างล่าง อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคอยู่บนหัวผม เฮ้ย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 ไปไหนละผมต้องฉีกว่ะ ต้องฉีกโอเคกระโดดลงมาแล้วไล่ผมต่อหรือเปล่า โอเคไล่ผมต่อนะครับผมสามารถตรงนี้สามารถ combo กับแมทเทพได้นะ มัน combo กันได้โอเคแล้วก็วิ่งกลับไปหาไม้ตรงนั้นต่อ ได้ยาวๆถ้าเขาไม่ดักทางอะนะ โอเคมาทางนี้แล้วก็วิ่งเข้าแมทเทพโอเคได้อยู่เขาถึงเขาจะดักก็ตาม มา ต่อได้โอเคอุ้ยหลอกไฟไปมาหลอกไฟไปมา หลอกกลับหลอกกลับแล้วก็หลอกกลับโอ้โหเขายึกยักเก่งกว่าคนนี้โดดทันนะครับผม ผมไม่โดดไงเขาจะโยน เฮ้ย ผมฉีกเลย ตัว Trickster เป็นตัวที่วิ่งช้านะครับผมเราจะจู๊ง่ายนิดนึงนะ มันจะวิ่งช้าเหมือนกระต่ายเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จู๊ง่ายเพราะว่า สรุปมันจู๊ง่ายหรือจู๊ยากวะก็ต้อง <laughs> อยู่ที่คนเล่นฆาตกรอีกอีกรอบนึงโอเคเราฉีกไปเล่นไม้ตรงนี้ดีกว่า ไม้ตรงนี้เลยผมจะวนไปพับเพราะว่าบัตรลัดน่าจะขึ้นแล้วนะครับผม เอาไปก่อนนะเอาไปก่อนเอาไปก่อน บัตรลัดน่าจะขึ้นนะครับเราต้องให้เขาทืบทืบไม้บ้าง โอเคมายาวๆเอาต่อปะเฮ้ยเหมือนจะไม่เอาปะเนี่ย ทิ้งโอ้โหทิ้งเฉยโอเค เขาทิ้งผมเดี๋ยวผมไปหาโทเทมจุดฮิวตัวเองก่อน โอเคในบ้านเล็กมีเดี๋ยวผมจุดโทเทมฮิวตัวเองก่อน จุดเลย โอเคมาต่อลุยกันต่อเลย perk นี้ผมว่า perk ดี perk ทางซ้ายผมอะอุ้ยเพื่อนพับเมทเทพไปแล้ว ผมจะรอส่องให้เพื่อน จะรอส่องให้เพื่อน <laughs> ไม่บล็อกนะไม่บล็อก <laughs> โอเคเพื่อนเพื่อนจูไป จูไปจูไป ไม่บล็อกนะไม่บล็อก ที่จริงผมจะไปบล็อกก็ได้นะ แต่ว่าผมจะรอส่องไฟไง อุ้ยเราวิ่งมาทางนี้เลยไม่บล็อก <laughs> โอเคมีคนมาบล็อก มีคนมาบล็อกแทนผมแล้วโอเค เฮ้ยเอาต่อปะ ไปไหนละ โอเคมาทางนี้เอาบล็อกให้ก็ได้ไปไปดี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  เฮ้ยเปิดตู้โอ้โหตกใจหมด เก็บเขาเก็บมีดนะครับผมไปไปวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเพื่อน <laughs> วิ่งติดเฉยงกไม้กระโดดไปโอเคหมุนโอ้โหไม่ได้วะ เซิร์ฟนี้มันหมุนยากครับผมผมแบบพอไปเล่นเซิร์ฟไทยนานๆแล้วก็ไม่ชินกับเซิร์ฟนี้นะครับผม มาเราเขาเอาผมนะ ก็จู๊กไปเลยอย่างที่บอกครับผม Trickster เป็นตัวที่เดินช้ามากๆแล้วก็สามารถวนได้ยาวๆไม่ดักด้วยโอเคโดดไปเลย โดดไปเลย Trickster เป็นตัวที่เดินช้าแล้วก็เอ้ยเฮ้ยข้ามไปข้ามข้ามไปข้ามกลับ เราสามารถอ้อมได้ยาวๆเนี่ยจังหวะนี้เราอ้อมไปหลังบ้านเลยนะ อ้อมไปหลังบ้านยังทันแต่ว่าผมขอกระโดดตรงนี้ก่อน ขอกระโดดตรงนี้ก่อนอุ้ยหน้าต่างล็อกเร็วเกิน อุ้ยข้ามมาอ้อมหลังบ้านเลยอ้อมหลังบ้านเลย เอาดักดักดักเห็นไฟครับผมมันจะมีช่องช่องตรงนี้พยายามดูด้วยนะ โอเคมา หน้าต่างล็อกก็ยังจุกได้อยู่ อุ้ยเดินติดหืม เดินติดยาวๆครับผมยาวๆเลยยาวๆเลยจังหวะเนี้ยยาวๆเลยน่าจะได้อีกรอบนึงหน้าต่างน่าจะหายล็อก เออโยนโยนเกินโยนเกิน โอเคเสร็จไปแล้วนะครับผมเครื่องปั่นไฟเพื่อนถือว่าเพื่อนปั่นอยู่นึกว่าจะไม่ปั่น โอเคหน้าต่างหายล็อกพอดีกระโดดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาหรือเปล่ายัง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  วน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 รอบยาวเลยครับผมวนรอบรอบยาวเลย รอบยาวรอบยาว เขาจะเอาผมจริงๆเหรอ เขาจะเอาผมไปด่าหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนเปิดประตูไปเลยไม่รอกันเลยเหรอ <laughs> เพื่อนไม่รอกันเลยผมวนรอบยาวยาวๆเลย มา วนได้ยาวๆครับผมเขาตัววิ่งช้านะ รอเขานิดนึงเข้ามาหรือเปล่าโอเคเข้ามาก็กระโดดเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นผมจะล้มมะเนี่ย ทำไปเล่นจะล้มโอ้โห ยาวๆเลยหน้าต่างล็อกแล้ว หน้าต่างล็อกแล้วผมต้องวิ่งไล่ โอเคเพื่อนพยายามจะมาบล็อกให้แต่ว่า <laughs> ไม่บล็อกให้ผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหู เฮ้ยโอ้โหอีกอีกอีกนิดเดียวผมล้มมะเนี่ยตายยาก โอ้โหไม่รอดวะ ไม่รอดวะเพื่อนที่มาบล็อกคืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันทำไมมันว้าวออกมาเนี่ย เฮ้ยเพื่อนส่องอะไร <laughs> ถอยไปก่อนเพื่อนอ้าววาง วางว่ะเดี๋ยวไว้ นี่ไง <laughs> มีโนวันโนวันเจ๊กเจ๊กวิ่งเลยโอ้โหจะชนะยังไงวะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวไว้มี perk พลิกเกมสวยเลยจังหวะเนี้ยวิ่งครับผมรออะไร วิ่งเลย ไม่หิวด้วยโนวัน ยาวๆครับผมเจ๊กพาร์คล้มไปแล้ว <laughs> จะช่วยยังไงวะนี่ต้องหาโนวันก่อนอ่ะ ผมขอไปเปิดประตูทางนั้นก่อนผมคิดว่าเพื่อนยังน่าจะยังไม่เปิดนะ เขาอุ้มหรือเปล่าเขาไม่อุ้มเหรอ โอเคเขาปล่อยเพื่อนเพื่อนนอนอยู่ ตัวนี้มีโนวันหรือเปล่าไม่มีด้วยโอเค ผมไปเปิดประตูดีกว่า เขาไม่อุ้มว่ะ คนนี้เขาจะเอายังไงวะเนี่ย มาผมเปิดประตูเลย รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดโอ้โห ถ้าเพื่อนไม่มี perk ลุกเองนะบอกให้ โอเคเปิดไปเลยเพราะว่าเพื่อนเปิดไปแล้วนะครับผมผมจะไปช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย ขีดจะหมดแล้วนะผมว่าทันทันหรือเปล่าไม่ทันแน่เลยวะ เฮ้ยเขาเขาอุ้มแล้วนะครับผมไม่ทันละเขาอุ้มแล้ว โอเคเราออกเลยดีกว่า <laughs> เพื่อนเราทิ้งเพื่อน โอเคเราออกเลยดีกว่า ขอฮิวก่อน <laughs> ไม่ออกด้วยไม่ออกด้วยรอรอก่อนรอก่อน ฮิวฮิวฮิว ฮิวไปละเจอกัน อุ้ยมาเป็นตัวเลยอุ้ย โอ้โหเซิร์ฟนี้มัน หมุนมาก่อน โอ้โหหมุนยากจริงว่ะโอ้โหไม่ได้เล่นนานหมุนอย่างยากเขา เขามึนอะไรวะน่ะฆาตกร อุ้ยดูดิมันหมุนยากมากไม่ชินอ่ะน่าจะโดนอุ้ยเขาปล่อยแห่ทำไมวะเนี่ย ถ้าเขาตีผมน่าจะได้ อาราคามมาเลยหมุนอย่างยากเลยเซิร์ฟนี้อ่ะ วนไปก่อน วนไปก่อน เฮ้ยเข้ามาดักยังได้อยู่ไม่มีกั้นหน้าต่างครับผมเฮ้ยทำไมหน้าต่างเราเร็วเกิน ผมฉีกไปบ้านเล็กเลยดีกว่า ฉีกไปบ้านเล็กเลยหน้าต่างล็อกนะครับผมน่าจะกระโดดหน้าต่างทันอยู่ กระโดดหน้าต่างทันอยู่โอเค วิ่งมาหมุนไปหนึ่งที เอาหลง <laughs> หลงไปเลยหมุน โอเคตีลมไปก่อน ตีลมไปก่อนนะเพื่อนตีลมไปก่อน ยังได้อยู่ครับผมบ้านเล็กยาวๆเลย บ้านเล็กยาวๆเลย รอจังหวะเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยไม่เอาแล้วโอ้โหทิ้งเฉยนึกว่าจะเอา โอเค เรากลับไป จุดโทเทมเราต่อกันเลยดีกว่าเอา perk มาก็ขอจุดหน่อย เขาน่าจะไปไล่เพื่อนอยู่แถวฝั่งฝั่งโซนนู้นนะ โอเคผมจุดโทเทมเลยดีกว่าเสร็จไปหนึ่งเครื่อง โอเคก็ปั่นตรงนี้กับเพื่อนเลยดีกว่า ปั่นกับเพื่อนกับปั่นกับเพื่อน ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าผมมี ผมมี Borrowed Time ผมมี Borrowed Time ไปไหนวะเนี่ยโอเคมาทางนี้ มาทางนี้อุ้ยอุ้ย เจอผมปะเนี่ยไม่น่าจะเจอนะ ช่วยได้ช่วยได้ครับผม จังหวะนี้ก็ช่วยเลยละกัน ดึงเลยหิวเปล่า หิวเลยไหมเฮ้ยกลับมากลับมาติ๊กไฟฉายเรียกสักหน่อย มาดิเพื่อน เอ้ยเอาไม่เอาเลย โอเคไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมไป รอส่องไฟให้เพื่อนดีกว่า เพื่อน เพื่อนทันไหมน่ะ โอ้โหน่าจะทันอยู่ ทันหรือเปล่า โอเคเพื่อนจู๊กได้อยู่นะครับผมเฮ้ยเปิด skill เปิด skill อ่าแล้วจิ้มไปโอ้โหลายต่อไปผมแน่นอนลายต่อไปผมแน่นอนยังไม่เจ็บเนี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งหน้าตั้งมาเลยขอ step เดิมดิ step เดิมหมุน อุ่นอุ้ย <laughs> ได้เฉย ได้เฉยเลยเอาไปไหนแล้วไม่เอาแล้วหลงไปเลย โอเคอุ้ยเราเพื่อนฉีกมาทางนี้ด้วย ฉีกมาทางนี้ด้วย ผมขอจุดโทเทมบูนต่อ แล้วก็จะปั่นเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับผมเราก็ปั่นต่อเลย ไม่เสร็จว่ะโอ้โหอีกนิดเดียว เขามาเฝ้า อ๋อเปิด skill มาเลยจังหวะนี้ขอ step เดิมได้ปะ โอ้ตรงนี้มันทำยากว่ะ แอล ที แอล ที ทางนี้มันทำยากนะครับผม ลองได้ปะ โอ้โหไม่ได้ว่ะตัวมันติดอะ ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเขาไม่ชิ่งเหรอ เอาไม่ชิ่งอย่างนี้ก็สวยครับผมตรงนี้มีไม้สองแผ่นนะ ตรงนี้มีไม้สองแผ่น เอ้ยกลัวไม้น่าจะยึกไม้ได้อยู่นะครับคนนี้ คนนี้น่าจะยึกไม้ได้อยู่ เพราะว่าเขากลัวไม้เอ้ยเฮ้ยวนไปวนมา วนไปวนมาลองยึกสักทีนึเออเฮ้ยใจเย็นใจเย็นตีอะไร ยึกไม้ได้อยู่ยึกไม้ได้อยู่อย่างนี้ยาวๆเลยโอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง เอ้ยตีอะไร <laughs> อุ้ยไม่เอาแล้วโอ้โหทิ้งเลย โอเค เขาไปไล่คนอื่นแล้วนะครับผม ขอไปหาจุดโทเทมบูนก่อนเอ้ยตรงนี้มีโทเทม ขอจุดโทเทมฮิลก่อน จุดโทเทมแล้วก็ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยเพื่อนดีกว่า วิ่งไปช่วยเพื่อนวิ่งไปช่วยเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยมาแล้ว โอ้โหผมยังไม่ได้ออกจากโซนนี้เลยนะเอาจริง ก็โดดไป แล้วก็หมุนอุ้ยมันหมุนยากว่ะเอาจริงนะ กระโดดโอ้โหโดนเฉยเลยวะ โดนเฉยโอเคครั้งนี้น่าจะชิ่ง โอ้โหฮิวก่อน โดนได้ไงวะเนี่ย โอเคขอฮิวก่อนนะครับผม ไปเราไปช่วยเพื่อนเพื่อนตกเฟสสอง อุ้ยโห เพื่อน ไม่ให้ไปหน่อยเหรอ ไม่ให้ไปหน่อยเหรอ ตามปะ อ้าวไม่ตามเฉย โอเคเขาอะไรอ่ะกลับไปแล้วเอ้ยเพื่อนนั่งอะไรอยู่ตรงนี้ผมเห็นคนนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เอ้ยไม่ทันนั่นน่ะผมว่าไม่ทันนั่นน่ะ เอ้ยล้มเรียบร้อยเอ้ยล้มไม้ปะน่ะ ทันปะ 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 โอ้โห เอ้ย ผมไม่ได้พับนะผมไม่ได้พับ <laughs> ผมไม่ได้พับผมไม่ได้พับ ไม้มันล้มเอง <laughs> โอ้โหพลาดได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าพับเลย ไปไหนวะฆาตกร ฆาตกรไม่มาผมว่ามานี่ไงมาแล้วเป็นตัวเลย มากระโดดมา เฮ้ยไม่ข้ามด้วยโอเค จุกวนไปยาวๆยังไล่อยู่นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยไปดักหน้าต่างเฉยเลย ดักหน้าต่างเฉยเลยมาเพื่อนเฟิงหมิ่นไปช่วยดี เฮ้ยเฮ้ยต้องเสียตายยากเนี่ยผมอยากเสียไม้อะเอาไปก่อน save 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 ต่อปะเฮ้ยเขากลับไปเฝ้าอ่ะ โอเคเรากลับไปฮิวโทเทมก่อน นี่ครับผมผมว่า perk มันดีเลยนะฮิวก่อน เฮ้ยมาฮิวไม่เสร็จด้วยฮิวไม่เสร็จด้วยเออโอเคไปไล่เจ๊ก ไปไล่เจ๊กพาเขาเปิด skill น่าจะไม่ล้มปะ น่าจะไม่ล้มปะ เฮ้ย โอ้โห อุ้มอุ้ยส่องได้ปะเนี่ยผมว่าส่องได้ โอเคได้อยู่เอาไปอีกรอบ นี่ไงอีกสักรอบไหมล่ะผมไม่ได้วะ ผมว่าผมไม่ออกดีกว่าโอเค เออช่วยได้ปะเนี่ยช่วยได้ปะ เดี๋ยวผมขอติดตูดเลย โอ้ยตายแล้ว <laughs> ตายเลยเหรอผมว่าผมไม่ออกดีกว่าผมอยากอยู่กับฆาตกร <laughs> ผมอยากอยู่กับฆาตกรที่นี่เพื่อนอยากอยู่กับฆาตกรอุ้ยล้มออกนะโอเคออกได้นะ อยากอยู่กับฆาตกรที่นี่เพื่อนมานี่ ติดเล่นนะไม่ยอมออกมานี่เพื่อน เขาดูจะแค้นผมนะเกมเนี้ย เขาดูจะแค้นผม โอเคมาวนยาวๆนี่โอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ย อ่ากดดันเขาหน่อยกดดันเขาหน่อยตีดันไหม อ่าเรียบร้อยโอเค ผมให้เขาฆ่าดีกว่านะครับผม <laughs> ไม่ซีเรียสเฮ้ยเฮ้ยยืนมอง โอเค โอ้ย ตีซ้ำด้วยวะ ตีซ้ำเกินโอ้โห แขนจัดนะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้